สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel วันนี้จะมาแชร์วิธีลงทะเบียนออนไลน์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยา ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนแบบออนไลน์กันค่ะ เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นให้เลือกตรงที่วงสีแดงให้แบบนี้นะคะ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปและก็ที่คอมเมนต์แรกนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดตรงคำว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงสีเขียวนี้นะคะ จากนั้นเมื่อกดเข้ามาแล้ว มาเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียน ให้เรากดเริ่มลงทะเบียนตรงสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ สำหรับการลงทะเบียนออนไลน์จะมี สี่ ขั้นตอนหลักๆด้วยกันค่ะ หนึ่ง ลงทะเบียน สอง ข้อมูลผู้ลงทะเบียน สาม ยืนยันข้อมูล สี่ บันทึกข้อมูลในแบบฟอร์มและเสร็จสิ้นค่ะ ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนตรงช่องตรงนี้นะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดตรงคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราก็จะมาอยู่ที่หน้าการลงทะเบียนนะคะ จากนั้นให้เราติ๊กเลือกคำนำหน้าชื่อค่ะ โดยกดตรงที่ลูกศรที่ชี้ลงตรงนี้นะคะ จากนั้นกดเลือกคำนำหน้าชื่อของตัวเองนะคะ นาย นาง หรือนางสาวค่ะ
จากนั้นพิมพ์ชื่อนามสกุลค่ะ ส่วนชื่อกลางสามารถเว้นช่องว่างไว้ได้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ค่ะ
จากนั้นกดเลือกวันเดือนและปีเกิดโดยกดที่ลูกศรชี้ลงด้านขวาเพื่อเลือกค่ะ
ต่อมาจะเป็นการพิมพ์รหัส Laser ไอ ดี หลังบัตรประชาชนนะคะ โดยที่เลข Laser ไอ ดี จะอยู่ด้านหลังบัตรประชาชนตามในภาพค่ะ จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ สอง ตัว และตัวเลข สิบ ตัว พิมพ์โดยไม่ต้องพิมพ์ขีดนะคะ ระบบจะใส่ขีดให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อพิมพ์รหัสเลเซอร์ ไอ ดี หลังบัตรประชาชนเสร็จแล้ว ให้กดขั้นตอนถัดไปค่ะ จากนั้นจะมาที่หน้านี้นะคะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้
ใส่ที่อยู่ปัจจุบัน โดยพิมพ์บ้านเลขที่ตรงเลขที่ ชื่อหมู่บ้าน ถ้าใครอยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ให้พิมพ์ชั้นที่ด้วยนะคะ จากนั้นใส่หมู่
ตรอก ซอย ถนน และตำบล ในขั้นตอนพิมพ์ตำบล เมื่อเราพิมพ์ตำบลขึ้นมา จะมีที่อยู่มาให้เราเลือก ให้เราเลือกอันที่ตรงกับของเรานะคะ กดเข้าไป จากนั้นระบบจะพิมพ์ให้อัตโนมัติค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลด้านการศึกษา ให้เรากดเลือกวุฒิการศึกษาสูงสุดนะคะ และต่อไปก็เป็นสถานภาพสมาชิกในครอบครัวนะคะ นับเฉพาะสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส และยังมีชีวิตอยู่ ถ้ามีกดมี ถ้าไม่มีกดตรงคำว่าไม่มีนะคะ บุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้ามีกดมี ถ้าไม่มีกดไม่มีนะคะ ต่อไปจะเป็นการผูกบัตรประชาชนกับบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ถ้ามีกดมี ถ้าไม่มีกดไม่มีค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลการประกอบอาชีพค่ะ ถ้าว่างงานให้กดว่างงาน ถ้ามีงานทำให้กดมีงานทำ เมื่อเรากดมีงานทำแล้วนะคะ ก็จะมีอาชีพให้ขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ จากนั้นให้เรากดเลือกอาชีพที่เราทำอยู่นะคะ ถ้าไม่มีตรงกันให้กดอื่นๆ และให้ระบุไปค่ะว่าประกอบอาชีพอะไร จากนั้นกรอกข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลรายได้และหนี้สินค่ะ มีให้เลือกกดไม่มีรายได้และมีรายได้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกดมีรายได้ก็จะขึ้นมาว่ารายได้หลักมาจากอะไร ให้เรากดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่กดเลือกรายได้หลักมาจากการประกอบอาชีพ จากนั้นก็จะให้เราเลือกเรทรายได้ต่อปี ให้เรากดเลือกรายได้ตามจริงของเรานะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวจะต้องกรอกช่องรายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีช่องนี้ก็ข้ามไป ข้ามไปที่หนี้สินได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นช่องหนี้สินของผู้ลงทะเบียน ถ้าไม่มีหนี้สินเลือกไม่มี ถ้ามีกดมีหนี้สิน จากนั้นกดเลือกว่าเป็นหนี้ในระบบหรือหนี้นอกระบบ จากนั้นให้เรากดลูกศรชี้ลงด้านขวาเพื่อเลือกจำนวนหนี้ที่เราเป็นอยู่นะคะ อย่างเช่นหนี้มากกว่า สามแสน ก็เลือกมากกว่า สามแสน ก็จะมีเลเวลให้เราเลือกนะคะ ให้เรากดเลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนที่ต้องการให้รัฐช่วยเหลือนะคะ ให้เรากดเลือกต้องการ จากนั้นระบุข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรบ้าง ตรงนี้พี่กดเลือกลดค่าครองชีพในชีวิตประจำวันนะคะ เราสามารถติ๊กได้มากกว่าหนึ่งช่องนะคะ จากนั้นพอเราเลือกเสร็จนะคะ ก็กดขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นระบบจะตรวจสอบข้อมูล และจะเด้งมาที่หน้าข้อมูลของเราทั้งหมด ให้เรากดเลื่อนลงมาด้านล่าง จากนั้นกดบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อกดบันทึกข้อมูลแล้วจะมาที่หน้านี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดต่างๆในการลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ให้เรากดอ่านและเลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ จะมีตรงดอกจันสองช่องให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องนะคะ เมื่อติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันสีน้ำเงินตรงด้านล่างนะคะ จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและขึ้นว่าบันทึกข้อมูลแล้ว ให้เรากดตกลงเป็นอันลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปเช็คสถานะการลงทะเบียนได้นะคะ ก็จะขึ้นว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว จากนั้นก็รอประกาศผลอีกทีค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ